ก็นี่ไงจับแผล
โซ่
ล่วงเลยเฮีย อ๋อ ดูดิยี่หน้าแดงเลย
คือกระสอบคือมันมันอยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันตั้งอย่างนี้
ใช่แล้วพอเหยียบ
กูตั้งใจว่ากูตั้งใจว่าจะเหยียบนี่ปุ๊บใช่แล้วก็โดดแบบอย่างเท่เลยกระโดดมาปุ๊บก็ สวัสดีอย่างนี้เลยแต่ว่ามันผิดนิดนึงคือกูจะเหยียบตรงนี้
อ่า
แต่กูดันไปเหยียบข้างนี้แล้วพอเหยียบปุ๊บมันอย่างนี้
ใช่มันอย่างนี้แล้วคุณก็เสียจังหวะกลางอากาศ
นั่นแหละแล้วก็ตัดภาพไปที่กูนั่งอย่างนั้นอ่ะ
แดงมาแกงพะแนงเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับผม เจ็บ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 ตึ้งเลย
ไม่ใส่รองเท้าด้วย
รองเท้าไม่ใส่
ตึ้งเลย
แล้วถ้าไม่ตัดลงนะ
มือกูคุยกันยาว ต้องบอกว่าคลิปนี้ก็คือจะเหนื่อยๆหน่อย
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ก็โดดไปสองรอบล้มไปรอบหนึ่งนะฮะอาจจะงง ถ้ากระสอบมันไม่โดดอ่ะเราก็ต้องโดดก่อนเลยถูกถือว่าวันนี้เป็นเคสนะ
เป็นเคสเป็นเคส
เอาง่ายๆเราจะมาลุ้นกันเพราะว่าเนี้ยเขาล่ำลือว่ามีแรปทีก็ออก
อ่ะ
โซนิกยูทก็ออก
แรปทีที่ออกนี่ราคาเท่าไหร่
ประมาณสองสามหมื่น
สองสามหมื่นแล้วโซนิกยูทที่ออก
ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
โอ้ออกเสื้อตัวเป็นหมื่น
ใช่
แล้วลูกนี้ซื้อมาเท่าไหร่
หกหมื่น สี่พันห้าเราเล่น
อ๋อสี่พันห้า
ลูกละสี่พันห้าร้อยบาทครับผม
ครับผม
ต้องต้องบอกว่าแล้วเจอกันคลิปหน้า
ยัง
เอายังเหรอ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ก็คือว่าวันนี้ไอ้เฮโจเขาหนี
หนีทัพทหารหนีทัพ
มันไปอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าให้ดีดนิ้วมันก็จะเป็นอะไรดินเนอร์เออฮันนีมูนหนึ่งสองสามไปเลย
ป้ายอะไรป้ายอะไร
เขาเรียกว่าป้ายปีกนก
ป้ายปีกนกเป็นป้ายใหม่ไหม
มันก็ไม่ใหม่มาก
ก็มีมานานแล้วใช่ไหมป้าย
สักพักสักพักแล้ว
ก็หาหากันได้หาซื้อกันได้มา
เออไป
ดึงดึงดึงสายออกดึงสายออกดิ
เฮ้ยเราไม่ได้เปิดสอบนานมาก
เออว่ะเป็นเดือนหนึ่งปะเดือนหนึ่งปะเออ
สองเดือนแล้ว
สองสามเดือนแล้วเหรอ สาธุไม่ได้เปิดนานขอลูกนี้แบบลั่นๆเถอะนะ
มา
กูสาโดดไปตั้งหลายรอบ
นับ นับสองครับก็ทิ้งมันตรงนู้นเลย
แล้วไม่ได้ปิดไอ้นี่ไว้อะ
โบ้เอาเบอร์เลยเหรอ
คอนเทนต์นะ
กูจะเอา
กูจะเอา
ตัวนี้กูจะเปิดตัวนี้
กูจะเอาตัวนี้
กูว่าจะเอาตัวนี้ตา
มีทั้งสองร้อยกว่าตัวแยกกันอยู่นั่นนะเฮ้ยดีพี่ทัศน์
เฮ้ยโอ้โห หลักร้อยหลักร้อยถือว่าอะไรมันแล้ว
เฮ้ยเชียร์นึกว่าไอ้นี่การ์ตูน
ได้ ถือว่าดีแล้วสมัยเนี้ยกูบอกให้
อ่าหัวหัวไว้นะไว้นู่นนะ
ไว้กับมึงด้วยไงก็แยกกันไปแล้วเขามารวมทีเดียว
อ๋อโอเค เออไม่ได้เปิดนานใจเย็น
เออ กูไม่ได้เปิดนานเลยนะเรา
อดัมสคูไทเกอร์
อาจจะงงว่าเปิดกระสอบเฮ้ยทำไมเห็นไม่ครบทุกตัวถ้าเห็นครบทุกตัวมึงก็ดูยันชั่วโมงอ่ะ
เยสเยสเยสเสื้อกล้ามว่ะ
เดี๋ยวเราจะตัดตัดไปนะครับเอ้ยเสื้อลายปลาลอนจอนว่ะ สวยสวยสวย
เก้าศูนย์อีกแล้ว
เฮ้ยดีเฮ้ยอันนี้ดี
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้นะมีทรงแล้วนะ
เฮ้ยเก้าศูนย์ออกสองตัวแล้วทุกคน นี่ฮะแต่ก็เป็นงานแบบทั่วไปนะ
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันครับ
ไมเคิลแจ็คสัน้
โอ ได้อยู่
นะ
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่ <laughs> ที่ใส่ออกมาจากคุกนะ
เฮ้ย Quiksilver ไม่เอาว่ะ
เอาใช่เหรอ
เออแบรนด์ Quiksilver
แบรนด์อะไรแบรนด์สเก็ตเหรอ
เออ
ไม่รู้จัก
เป็นแบบแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมอะ
เฮ้ยโหนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรอะ อะไรดูดิ
ไม่รู้
อ๋อผีอะ
เยสมาเวลครับ
เยเดอ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอกใหญ่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
Let It Go ร้องเพลงดิร้องเพลงดิ
Let it go
Let it go
เฮ้ยจังหวะที่มึงล่วงอะถ้าเราใส่ sound Let it go แต่เฮียเนี่ยมัน
มันไม่เห็นไง
โดดไปสูงจริงๆไอ้เฮีย
สูงนะเว้ยกูรู้สึกกูรู้สึกได้ว่าสูงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เสื้อกล้ามกูสามตัวแล้วนะ เฮ้ยแรกๆอาจจะเป็นอย่างนี้แหละหลังๆอาจจะออกแบบแล้วพี่เขา
เขาเรียกว่า late game
หลังๆก็หลับเลย
เออล้อเล่นล้อเล่นอันนี้
รอ late game
อันนี้ Star Wars ก็มีราคานะ
โค้กพี่เนม
สำหรับผมนะ
ฮะ
โหไง
นี่อย่างตัวเนี้ยเห็นปะ เห็นไหมเนี่ยโค้งเนี่ย
เห็นสีเป็นชมพูเลยฮะ
โอ้ยเหี้ยซื้อกล้ามอีกแล้ว
เอาบางว่ะ
หกตัวครับ เอิร์ธเนี่ยได้เลยนะ
เฮ้ยดิกกี้ดิกกี้ เสื้อดิกกี้ครับ
คือแขนกุด
แบรนด์ครับ
ไอ้เหี้ยแขนกุดอีกอะ
จริงเหรอ
เออ
ไอ้นี่มันแขนกุดเยอะจัดเลย
แขนกุดอีกอะ
เฮ้ยแขนกุดเยอะ
เอาละไม่กินละ
อาการไม่
แค่กูดิแก
เปิดก็
มีกลิ่นละ
แขนกุดอีกอะ
ไอ้เหี้ยกระสอบแขนกุดไอ้สัส
อันนี้จริงด้วยเฮีย
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยแขนกุดอีกแล้ว
แค่กูดิแก
ไอ้เหี้ย ช่วงนี้
กระสอบแขนกุดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยช่วงนี้กำลังมาไอ้สัตว์ เชี่ยเหมือนก็เงินไปทิ้ง ไอ้เหี้ยหงอยหงอยเลยซุ่ม
โอนาวีไง
เอาว่าโอนาวี
ไอ้เหี้ย
มาก็ได้อยู่อะ
เฮ้ย
ส้มไม่มีแน่นอนโยนทิ้งได้เลย
อ่า
เฮ้ยนะโต ประมาณแปดพันห้า
สนุกมากครับผม
ก้อนเมฆ
เมฆแดงโอ้โห
นี่คือคำตอบนะครับหรือมีคนถามบ่อยว่า เปิดสอบดีไหม
ครับ
ดูซะเฮีย แต่มันก็เฮ้ยมึงเหงาอะไรอะไรจะเปิด
ไม่คุยกันเลยอ่ะ
ซึมนี่
คือตอนนี้กำลังหาของดีๆอยู่ฮะ
ไอ้เหี้ยมันเครื่องกระสอบแล้วมั้ง
เออใจเย็นดิเขาต้องมีความหวังกันหมดอ่ะ นี่กู
เอแซบโลกี้
ไม่ใช่มันเอแซเครื่องมือ เฮ้ยแวน
เราเปิดฝั่งเราเปิดผิดฝั่งเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
แวนออฟดาวเวอร์ พิงฟอย
ไปเรื่อยเลย
ก็เห็นมันมีหมู
นั่นซีพีไม่เป็นเบอร์ถึงปีพิงไอพิงฟอยไปแล้วไอ้เหี้ยมีหมูนี่คือต้องพิงฟอยเลยไอ้สัตว์ไอ้กี้เอาให้ดูก่อนไม่มีเหี้ยเลย สัตว์เอ้ย
หาว่าพี่เปิดกระสอบไม่เห็นให้ดูเลย
จะดูอะไรไอ้เหี้ย
จะดูอะไรดูน้ำสองเหรอ
ไปแล้วครับ ไป
เฮ้ยจิมจิมจิม
จิมมี่เฮนดริก
จิมมี่เฮนดริกโอ้ตัวแรกตบมือดิ
เฮ้ย โอ วี พี
เอาธรรมดา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยขายได้อันนี้ขายได้
แท็บเอาคืออะไรเหรอ
ไอ้มันเป็นแบรนด์
แบรนด์กระเก๊กเหรอแบรนด์กระเก๊กเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยสวยนะ
กราฟฟิตี้อ่ะ
สวยนะ อกมึงเลยแบงค์
ไม่น้อย
เนี่ย มึงใส่เท่เลยจาน
อะไรคือหลอกขายกันแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นๆใจเย็นมันก็มีมันก็มีเนี่ย
อย่าเถียงกู
นี่อะไรอ่ะ
ผมเนี่ยไม่มีแน่ ไม่ไม่มีอะไรจริง
ไอ้เหี้ย
เหี้ยย่ำแม่งเลย
ไอ้เหี้ยอะไรใครเก็บเนี่ย
เออใครเก็บเนี่ย
สุดยอดมากครับลองดูนะครับใครอยากจะซื้อใครอยากจะเปิดอะไรมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ทุกลูกนะต้องบอกก่อนแต่นี่ก็คือเกลือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางที่ได้ทุนอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขายน้ำสองมันก็ขายยากอยู่แล้วอะถ้าใครคิดจะเปิดกระสอบคุณต้องพร้อมที่จะเสี่ยงดวงด้วยเข้าใจไหม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้แล้วเจอกันครับ
Dogtezchannel เว้งจัดเลย
กระสอบโคตรเกลือเลย
ไปไหนอ่ะ
เลย
ห่วยมากเลยนะเว้ย
นี่คือแบบแย่จัด แต่ดวงแหละ แต่คือแบบ
โอ้โหแบบ มามึงดูดิ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
ที่แยกไว้คืออะไรดีอ่ะ
โอ พีพีไงไอ้เหี้ย
ที่แยกไว้อะมึงเอาลืมๆไปอะกูยังไม่คิดอะไรเลยนะเว้ย
เออไม่มีอะไรเลยจริงๆเลย